สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่ 4 นะคะ วิ่ง 7 แล้วก็วิ่ง 3 นะคะ วิ่ง 7 แล้วก็รูด 3 นะคะ ก็จะเข้า 38 นะคะสปป.ลาวจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ 7 ก็จ่อไม่เข้านะคะ ก็จะออก 6776 นะคะ ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะแอดก็ให้เด่นอยู่ที่ 8 นะคะ วิ่ง 6 แล้วก็รูด 1 นะคะ 8 นะคะแอดก็จะให้ 8008 8228 8338 แล้วก็ 8998 นะคะ 6 นะคะแอดก็จะให้ 6006 6116 6336 แล้วก็ 6996 นะคะ1นะคะแอดก็จะให้ 1001 1221 1331 แล้วก็ 1881 นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ 8 นะคะแอดก็จะชอบ 80 นะคะ 80 กับ 83 นะคะ 80 กับ 83 นะคะ 6 นะคะแอดก็จะชอบ 63 กับ 69 นะคะ 1 ก็จะชอบ 10 10กับ12นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้88 66แล้วก็11นะคะ11แล้วก็22ด้วยนะคะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้นะคะ183 469 012แล้วก็861นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่19นะคะเดือนตุลาคม2565นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ทางช่องนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทั้ง FC เก่านะคะและ FC ใหม่ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะได้นำเสนอตัวเลขสวยๆให้ FC ทุกๆท่านได้รับชมนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ